สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับก็เป็นสูตรที่2นะครับ คำนวณ2ตัวท้ายนะครับ งวดประจำวันที่ 16 นะครับ ตุลานะครับ ดูผลลัพธ์ของงวดที่ถึงนี้เลยนะครับ บางท่านใจร้อนนะครับ จะได้ไม่ต้องเลื่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่แล้วนะครับ ผมก็จะใช้ หลักแสนนะครับ หลักหมื่น หลักร้อย หลักสิบนะครับ อย่างละ1ครั้งนะครับ แล้วก็2ตัวท้ายนะครับ หลักสิบ2ครั้ง ปิดท้ายด้วยบวก1อันนี้คือครั้งที่1นะครับ ครั้งที่2ผมก็ใช้หลักหมื่นนะครับ หลักพัน หลักสิบนะครับ ตามจำนวนเลขที่เขียนไว้นะครับจำนวนครั้งนะครับ แล้วก็ หลักหน่วยเลขท้ายนะครับ บวกด้วย4นะครับ เริ่มเลยนะครับผม ครั้งที่1นะครับ ใช้8นะครับ1ครั้งนะครับ8บวกด้วย3นะครับ1ครั้ง บวกด้วย8 1ครั้ง บวกด้วย9 1ครั้ง บวกด้วย5 2ครั้งนะครับ ปิดท้ายด้วยบวก1นะครับ กดเครื่องคิดเลขตามกันด้วยนะครับผม ผลลัพธ์นะครับ ได้เท่ากับ39นะครับ ดึงเลขท้ายมาครับก็คือ9ครับผม แล้วก็รอบที่2นะครับ3นะครับ1ครั้ง บวกด้วย7นะครับ2ครั้ง บวกด้วย9ครับอีก2ครั้ง แล้วก็บวกด้วย9อีก1ครั้งนะครับ ปิดท้ายด้วยบวก4ครับ ผลลัพธ์นะครับคำนวณได้48นะครับ ดึงเลขท้ายมานะครับก็คือ8งวดวันที่16นะครับคำนวณได้2ตัวท้ายนะครับก็คือ98นะครับผม สูตรนี้นะครับต้องลองเช็คไล่หลังด้วยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ลองดูครับงวดวันที่16นะครับ คำนวณเหมือนกันเลยนะครับ สูตรเหมือนกันเลย2นะครับ บวก4 1ครั้ง บวก0 1ครั้ง บวก8 1ครั้ง บวก5 2ครั้งนะครับ ผลลัพธ์ได้25นะครับ ครั้งที่2ก็4 1ครั้ง บวกด้วย4 2ครั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วย8 2ครั้ง บวก7 1ครั้ง แล้วก็บวกด้วย4ผลลัพธ์ได้39นะครับ คำนวณได้ครับได้59นะครับ ก็ตรงกันนะครับ สูตรนี้ก็เข้านะครับผม 59 นะครับ ย้อนกลับไปอีกสักงวดหนึ่งนะครับ ย้อนไปอีก 9 นะครับ 1 ครั้ง บวก 9 1 ครั้ง แล้วก็บวกด้วย 9 ตรงนี้ 1 ครั้งครับ บวก 9 บวก 9 2 ครั้งครับ ปิดท้ายบวก 1 ผลลัพธ์ได้ 55 นะครับ ดึงเลขท้ายคือ 5 รอบที่ 2 ครับ 9 บวก 9 2 ครั้งนะครับ บวก 9 2 ครั้ง บวก 8 1 ครั้ง ปิดท้ายด้วยบวก 4 ผลลัพธ์ได้ 57 ครับ ก็คำนวณได้ 57 นะครับ เลขที่ออกนะครับ ก็ 57 นะครับ สูตรนี้เข้าครับผม อีกสักงวดหนึ่งครับ ย้อนหลังอีกสักงวดหนึ่ง 9 นะครับ บวกด้วย 4 บวกด้วย 8 1 ครั้ง บวก 1 บวก 8 2 ครั้งครับ ปิดท้ายบวก 1 ผลลัพธ์ได้ 39 ครั้งที่ 2 ครับ 4 บวก 5 2 ครั้ง บวก 1 2 ครั้ง แล้วก็บวก 8 ปิดท้ายด้วยบวก 4 ผลลัพธ์ได้ 28 นะครับ ตัวท้ายคือ 8 คำนวณได้ 98 นะครับ ก็ออกนะครับผม 98 นะครับ ก็สูตรนี้ก็ลองดูนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ว่าจะหลุดหรือเปล่านะครับ ลองดูนะครับ ตรงหลายงวดแล้ว 98 นะครับ จะออกอีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเคยออกไปแล้วนะครับ ลองดูนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ